Super Operator หลักสูตรที่จะเปลี่ยนคนเก่าของคุณให้กลายเป็นคนเก่ง ในด้านการตัดเลเซอร์อย่างมืออาชีพ
เข้าร่วมโครงการ training เครื่องเลเซอร์เนี่ยพี่ติดปัญหาอะไรบ้างเลย
เวลาทำชิ้นงานอะไรเงี้ยก็แบบขี้เยอะตัดแบบ ไม่สวยบ้างตัดไม่ขาดบ้างอะไร คืออุปกรณ์ฟังก์ชันอะไรให้ของเครื่องก็แบบว่าใช้ได้ไม่หมดรู้แบบนิดๆหน่อย
นี่คือปัญหาหลักๆที่ติดตอนแรกก่อนเข้ามาที่ผมสอนที่ไป
ๆใช่
เนี่ยพี่ได้รับอะไรบ้าง
ได้อะไรบ้างก็ได้หลายอย่างนะได้นะ
คือได้แบบทิศทางในการปรับ
อ่าใช่ใช่
แล้วตอนนี้ก็ชิ้นงานสวยกว่าเดิมด้วย
อ่าใช่
ก็ฟังก์ชันเพิ่มเติมมาให้แล้ว
อ่า
อาจจะเป็นเช็คแผ่นเอียงต่ออะไรต่ออะไร
อ่าอ่าน่าชอบเลยที่แบบแผ่นเอียงเนี่ย
อะไรบ้างเอ่ยมาหลังแบบความประทับใจบ้าง
ก็ดีนะสอนแบบว่าเห็นเวลาแบบพี่เห็นผมแบบว่าใช้แบบอะไรเงี้ยเหมือนแบบแผ่นเอียงอะที่บอกอะพี่เห็นผมพี่ก็แบบเออพี่ก็สอนนะแต่เห็นบางคนเขาก็แบบเขารู้เขาก็ไม่ได้สอนถ้าเราไม่ขออะไรเขาอะไรเงี้ย
เรื่องหลักคือโอเคงานตัดสวยขึ้นมีความรู้การปรับพารามิเตอร์มากขึ้นมีทิศทางการปรับมากขึ้น
อ่าใช่ ครับ
หลักสูตรที่จะเปลี่ยนคนเก่าของคุณให้กลายเป็นคนเก่ง ในด้านการตัดเลเซอร์อย่างมืออาชีพ หากคุณถูกทอดทิ้ง ซื้อเครื่องตัดเลเซอร์แล้วไม่ได้รับการสอนเป็นอย่างดี ไม่รู้จักวิธีการ maintenance Class Super Operator จะทำให้ Operator ของคุณตัดเลเซอร์อย่างมีคุณภาพ ตัดเร็ว ตัดไว ตัดประหยัด และดูแลเครื่องเป็น ผลลัพธ์เห็นชัดตั้งแต่ก่อนและหลังแบบนี้ นี่คือโอกาสแห่งการทำเงิน ด้วยการลงทุนกับความรู้ด้วยคลาส Super Operator จาก Sheet Metal by Wongtanawoot